จัดทุกครั้งดังทุกทีจัดครั้งนี้ยิ่งใหญ่อีกแล้ว เทศบาลเมืองบ้านโป่งขอเชิญเที่ยวงานเขาดาวปีใหม่ สองพันยี่สิบหก เมืองคนงามบ้านโป่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มงาน ยี่สิบหก ธันวาคม หกสิบแปด ถึง สี่ มกราคม หกสิบเก้า ณ บริเวณถนนริมน้ำกลางเมือง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ในงานพบกับมหกรรมสินค้าราคาถูกจากโรงงาน มหกรรมอาหารอร่อย พบร้านเด่นร้านดังจาก ติ๊กต็อก เฟอร์นิเจอร์ไม้สวยงาม เลือกซื้อพืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับสวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงาน และพลาดไม่ได้กับมหกรรมความบันเทิง สนุกเต็มลิมิตทุกคืน ยี่สิบหก ธันวาคม ประเดิมงานสุดมันกับกลุ่มศิลปินแรปเปอร์มาแรงยังกู ไดมอนด์และกันเนอร์
สู่ความเวิงหวางไก่พ้น แคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอน แคปหมูแคปหมีแคปมาดูหน่อย
ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมสะใจกับคอนเสิร์ตแสนนากา
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ ไม่มีเลยเธอสักเรื่องก็ไม่มี เรื่องเก่าของเราก็จบแบบไม่ดี ไม่มีประโยชน์หรือฟื้นมัน
ยี่สิบแปด ธันวาคม สุขสันต์หรรษากับคอนเสิร์ตซุปเปอร์เจ
แวบจ้าถ้าได้เคียงคู่กับน้องถ้าพี่ได้ลองแวบจ้าที่ดินบ้านพี่ที่มีเอาไปเลยคนเดียวแวบจ้าสมมุติวันไหนคืนนี้ได้หอมสักทีแวบจ้า
ยี่สิบเก้า ธันวาคม มหาสนุกกับวาไรตี้คอนเสิร์ต เอส บี Band
ไอ้หนุ่มทรงเชงมันเซ็งจนทรรักสาวทรงซอแม่น้องงอเลียวให้สักปีดาวว่าจะผ่อนชิวชิวการสาปีเดียวจะโดนเก้งซิวไป
สามสิบ ธันวาคม ดิ้นสุดมันกับคอนเสิร์ตอินทัศน์เพชรบุรี
โนเอ้ยโนราและจะหวนกลับมาอย่าล่องลอย โนเอ้ยโนรีและจะรู้ไหมพี่ตั้งตาคอยมาแล นั่งลุงกินแกงพุงปลานะเจ้าพลอย
สามสิบเอ็ด ธันวาคมส่งท้ายปีเก่า สุดมันสะใจกับดีเจหมีสุพรรณบุรีปะทะดีเจสารจัดให้พร้อมโคโยตี้สาวสวย
เราสวัสดี everybody พี่ป้านาคนข้างบ้านลูกสะใภ้ สวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวย มากับเพื่อนไม่ได้มากับผัวขอเสียงหน่อยเว้ย
หนึ่ง มกราคมต้อนรับศักราชใหม่สะใจกับคอนเสิร์ตวาไรตี้ เอส บี Band
ชลวันกุมพีจระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา มีเมียหนึ่งคนและโนนน้องหน้ามนคืนนี้ไม่มา วันหนึ่ง someday สลวันจระเข้เรียกตะเกน้ำมา เจอผู้หญิงอาบน้ำ
สอง มกราคมมหาสนุกกับคอนเสิร์ตวงแดดเดียวเพชรบุรี
อัศจรรย์สละโวยอัศจรรย์สละวะมนุษย์เกิดมาบางคนก็บ้าอัศจรรย์ได้เสพยาบ้านึกว่ายาขยันวันไหนไม่ได้เสพนั่งแต้มยันยัน
สาม มกราคมตอกย้ำความสนุกกับคอนเสิร์ตวาไรตี้ เอส บี Band
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำหน่อยกับพี่ชอบไหมชอบไหม
แบบนี้ชอบเลย
ตัวสั่นอดอัดแบบนี้ทำหน่อยกับพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอก
สี่ มกราคมสนุกส่งท้ายสุดมันกับคอนเสิร์ตซันชาย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอย รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที
อย่าลืมพลาดไม่ได้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับงานเขาดาวปีใหม่ สองพันยี่สิบหก เมืองคนงามบ้านโป่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มงาน ยี่สิบหก ธันวาคม หกสิบแปด ถึง สี่ มกราคม หกสิบเก้า ณ บริเวณถนนริมน้ำกลางเมืองอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรียิ่งใหญ่จัดใหญ่สมการรอคอย